2 นาที
เจ้านาย
พี่ใหญ่
<laughs> ว่าไปนั่น ห้ามยิ้ม
ฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พันเอกกิติชาตินินขำ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ในนามของข้าราชการลูกจ้าง หน่วยงานราชการประชาชนและนักเรียน ที่มาร่วมชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดี พร้อมทั้งถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง เนื่องในพระมหาเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อประโยชน์อันมหาศาลของประเทศชาติและของประชาชนชาวไทย ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ทรงยึดมั่นสืบสานชาวสยาม ตามพระบรมราชโองการตลอดมา จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์ และเกิดเป็นความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประสบนิกรชาวไทยอย่างแน่นแฟ้น ณ มหามงคลแก้ไขปัญหาของชาติ
แก้ไขปัญหาของชาติ
และของประชาชน
และของประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์
สร้างสรรค์คุณประโยชน์
แก่แผ่นดิน
แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิต
ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว สดุดีมหาราชินี
ศิราพระบริบาล